อาไทรับเลิกน้ำเพชร อิสรีย์เผยสาเหตุจบรักป้องฝ่ายหญิงเจอคำครหาค่ะ หลังจากที่รู้จักกับอาไทกลมกลิกตลกดังกับแฟนสาวดีกรีนางงามน้ำเพชร อิสรีย์ธราภูพิพัฒน์ เปิดตัวว่าคบหาดูใจกันเมื่อช่วงเดือนสิงหาคมปีที่แล้วค่ะ ท่ามกลางกระแสจับตามองว่ารักจริงหรือคอนเทนต์จนทั้งคู่ต้องออกมายืนยันค่ะว่าคบกันด้วยใจจริง และจับมือฝ่าดราม่าหลายระลอกมาจนได้ แต่เมื่อไม่กี่วันมาก่อนความสัมพันธ์ของทั้งคู่กลับมาถูกจับตาอีกครั้ง ว่ารักยังหวานหรือสะดุดแล้วเมื่อต่างฝ่ายต่าง unfollow ไอ จี กันค่ะ อีกทั้งรูปคู่หวานๆหายเกลี้ยงจาก ไอ จี ของฝ่ายหญิงนั่นเอง ล่าสุดนั้นอาไทก็ได้ออกมาเปิดใจว่าเลิกกันแล้ว ในการโพสต์ชี้แจงสาเหตุของรักที่ไปต่อไม่ได้ผ่านทางสตอรี่ใน ไอ จี ระบุว่า สวัสดีครับพี่ๆทุกคน วันนี้ผมจะมาแจ้งข่าวว่าผมกับน้ำเพชรเราได้เลิกกันแล้ว สาเหตุมาจากความคิดการใช้ชีวิตของเราไม่ค่อยตรงกัน เลยทำให้เรานั้นไม่สามารถเดินไปต่อด้วยกันได้ส่วนคอมเมนต์ที่บอกว่าผู้หญิงคบคนเพราะเงิน ผมจะบอกว่าไม่จริงครับ น้ำเพชรเขารวยกว่าผม เขาไม่จำเป็นต้องคบเพราะเงิน ที่บอกว่าเขาคบกับผมเพราะกระแสก็ไม่จริงครับ เขานั้นมีชื่อเสียงจากตัวเขาอยู่แล้ว ที่บอกว่าเขางี่เง่าเอาแต่ใจไม่มีเหตุผลก็ไม่จริง เขาเป็นคนมีความคิดที่โตเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนมีเหตุผลไม่อย่างนั้นเขาคงเป็นหัวหน้าครอบครัวไม่ได้หรอกค่ะ ต้องขอโทษทุกคน ขอโทษน้ำเพชร และขอโทษครอบครัวของน้ำเพชร ขอโทษพี่ๆน้ำเพชรทุกท่าน ขอโทษที่ทำให้ทุกคนต้องเสียใจ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเราสองคน มีหน้าที่คือมอบความสุขให้กับทุกคนถึงแม้ว่าเรานั้นจะไม่ได้อยู่ด้วยกันก็ตาม ฝากผลงาน ฝากเป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยค่ะ